สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนท ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนใฝ่หาความรู้มองการไกล เป็นนักคิดนักเขียน ช่างพูด ช่างเจรจา มีความสามารถในการคิดพูดอ่านเขียน ตามหลักนักปราชญ์ที่เรียกว่าสุจิปุริ มีความสามารถในการปฏิบัติ มีปฏิภาณไหวพริบ ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร รู้จักให้กำลังใจ พูดในสิ่งที่ดีที่สามารถทำให้รู้สึกดีได้ครับ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวพฤหัสบดี จรอยู่ภพมรณะได้ตำแหน่งนิจ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน เปลี่ยนตำแหน่งย้ายบริษัท ปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ ตั้งสติให้ดี ตัดสินใจแล้วลุยต่อเลยครับ สู้ๆนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน การเงินของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน คือดาวจันทร์ และดาวศุกร์จรอยู่ภพมรณะ ได้ตำแหน่งเทวีโชค ช่วงนี้คงต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับ ใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็น หากต้องการเช็คดวงชะตาแบบละเอียด รีบแอดไลน์มาจองคิวดูดวงกันได้นะครับ ความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวพฤหัสบดี จรอยู่ในเรือนมรณะ ได้ตำแหน่งนิจ ช่วงนี้ความรักดูชะลอชะลอไม่สดใส หาโอกาสไปเที่ยว มีกิจกรรมร่วมกัน พูดคุยกันเยอะๆนะครับ รวมถึงดูแลกันและกัน ขอให้โชคดีครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุน ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนี้มีเวลา check up สุขภาพร่างกายให้ดีๆ มีอะไรผิดพลาดรีบปรึกษาแพทย์ เฉพาะทางทันทีนะครับ ที่สำคัญการ์ดอย่าตกนะครับ อย่าประมาท ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกๆท่านนะครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมสำหรับแต่ละราศีอาจจะไม่ตรงกับบางคน เพราะแต่ละคนจะมีพื้นดวงเดิมที่ต่างกัน และตำแหน่งของดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงจำเป็นต้องผูกดวงวางลัคนา ผู้ที่อยากรู้แบบละเอียด และเป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถแอดไลน์แอดมาดูดวงกับผมได้ครับ จองคิวตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมดูดวงให้ฟรีแบบเจาะลึก สามร้อยหกสิบ องศา ถามคำถามได้ไม่จำกัดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งและฝากกดไลค์ Facebook ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่า unfriend นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ในกรณีที่ต้องการดูดวงเพิ่มเติมครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ